เพิ่งแยกกันเมื่อกี้เองค่ะ
หมายถึง
การแต่งงานที่มีความรู้สึกว่ามันคือเรื่องใหญ่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ เราก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังหวานกันเหมือนเดิมใครเห็นข้างนอกก็ยังเหมือนเดิมถ้าทิมว่ามันมีความสุขนะคะมันเติมเต็ม มีข่าวนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่
จริงเหรอไม่เคยได้ยินเลยอ่ะแปลกจังเพิ่งแยกกันเมื่อกี้เองค่ะ
หมายถึง หมายถึงแยกคือ
ไม่ใช่หมายความว่าเพิ่งเจอกันแล้วก็เพิ่งแยกกันเมื่อกี้นี้เองก็ยังอยู่กันตลอดเจอกันทุกวันอาจจะไม่ได้เห็น
อ๋อ เออ
ในแบบสื่อหรือเปล่าก็เลยแบบว่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆเราก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังหวานกันเหมือนเดิมใครเห็นข้างนอกก็ยังเหมือนเดิมจะบอกว่าคู่เราแบบค่อนข้างที่จะแบบเสมอต้นเสมอปลายเลยค่ะใครไปเจอทับทิมกับพี่ไทด์ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงเห็นเราใช้ชีวิตกันตามปกตินี่ล่าสุดก็เพิ่งไปเที่ยวไปงานด้วยกันมาแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆให้เราประจำเหรอคะก็น่าจะในเรื่องของการแบบว่าดูแลเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้รู้สึกถึงความแบบว่าต่างแบบที่มันเป็นแบบข้อใหญ่อะไรขนาดนั้นอาจจะมีเล็กๆน้อยๆบางมุมบางความคิดแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันคือสิ่งที่เราแบบว่าปรับจูนกันได้หรือว่าเป็นสิ่งที่เราแบบเข้าใจกันถ้าทิมว่ามันมีความสุขนะคะมันเติมเต็มแล้วเราก็มีกำลังใจ ที่ดีเหมือนแบบมีคนที่แบบคอย support เรา มันก็ต้องมี moment แต่จริงๆเป็นคนแบบว่าขี้อ้อน มีโหมดหวานๆ soft ๆอ้อนๆบ้าง
พี่ตกใจนึกว่าถ้า
ตามใจไหมเหรอคะก็แล้วแต่เรื่องค่ะแล้วแต่เรื่องแต่จริงๆพี่เขาก็จะบอกตลอดว่าแบบว่าก็ต้องดูสิแล้วแต่เรื่องถ้าอันไหนที่มันแบบว่าโอเคมันก็ได้แต่อันไหนที่มันแบบ มันไม่โอเคอ่ะก็ตามใจไม่ได้มันการแต่งงานที่มีความรู้สึกว่ามันคือเรื่องใหญ่ต่อให้เราแบบรักมากๆอยากจะแต่งงานมากๆแต่สุดท้ายแล้วเราอย่าลืมว่าชีวิตความเป็นจริงในการที่แบบดำรงชีวิตอยู่อ่ะมันมีรายละเอียด detail มากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องวางแผนดีๆให้เรา มีอนาคตที่แบบ เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้
แล้ววันนี้มันกลมกล่อมมาก
กลมกล่อมไหมเหรอคะก็กลมกล่อมนะคะก็งอนกันบ้างทะเลาะกันบ้างหวานกันบ้างค่ะ